อ่ะท่านผู้ชมครับอ่าก็ถือว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์เดี๋ยวต้องมาเตะกับสภ.เมืองอุดรธานีเห็นพันตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์ผู้กำกับเมืองเนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวมาเจอกันกับสภ.เมืองดูแลหน่อยตอนนี้ก็มี safety zone มีอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ละจุดแต่ละที่เดี๋ยวดูว่าจะพัฒนาไปอย่างไรแบบไหน วันนี้มีการแถลงข่าวการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่อีกหนึ่งรายของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนก็คือกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดอุดรธานีชุดคมประจักษ์นะครับ โดยแถลงข่าวจับกุมนายปิยะ ยี่สิบสาม ปีชาวบ้านหนองขามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตามคำสั่งของพลตำรวจตรีบุญลือกอบางยางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีสั่งการให้พันตำรวจเอกอาลี สินธุลาผู้กำกับนะครับให้มีการกวดขันเรื่องของยาเสพติดก็ไปจับกลุ่มปิยะมาพร้อมยึดของกลางยาบ้าหกร้อยสามสิบห้าเม็ดรถยนต์ Honda Civic สีน้ำเงินทะเบียนอุดรธานีอาวุธปืน อีกหนึ่งกระบอกเป็นขนาดจุดสองสองพร้อมเครื่องกระสุนเจ็ดนัดพร้อมยิงนะครับโดยสามารถจับกุมได้ที่หอพักแห่งหนึ่งถนนสายรอบเมืองฝั่งตรงข้ามสถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่งซึ่งผู้ต้องหาเช่าอยู่ห้องเลขที่สิบห้า ชุดสืบสวนจับกุมก็สืบทราบมาว่ามีผู้ลักลอบจำหน่ายยาบ้านะครับมีการจับกุมมาหนึ่งรายก่อนล่วงหน้าคือนายชยางกูลยึดยาบ้าได้สิบเม็ดสอบสวนขยายผลต่องาน ซัดทอดซื้อมาจากนายปิยะนี่แหละเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการนำกำลังไปวางแผนติดตามเพื่อที่จะจับกุมนายปิยะนะครับ คราวนี้ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพหลุดเหตุการณ์จับกุมที่เกิดขึ้นไปดูครับ นี่การวางแผนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวนายชยางกูลไปยัง จุดหอพักดังกล่าวที่มีการล่อซื้อยาเสพติดครับท่านผู้ชมครับโทรนัดแนะกันเรียบร้อยเอามาส่งหน่อยสักหกร้อยเม็ดนี่เลยก็พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยทางเจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปที่หอพักดังกล่าวเอาละครับนี่แหละครับดูภาพดีๆชยางกูลเข้าไปเรียบร้อยตำรวจมาแล้วนะครับ เตรียมพร้อมครับเสื้อเกราะอาวุธปืนชยางกูลเดินนำหน้านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหลังเอาละครับอ่ะชยางกูลเคาะประตูแล้วก็เรียกสิเอาเอายาไว้มานี่อ่า เข้าไป นี่ฮะเรียกแล้วนะครับเรียกเรียบร้อยอ่าปิยะ ปิยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีคิวไว้ตำรวจไว้เฮ้ยตำรวจไว้อย่าออกมาด้วย
แม้มีส่งซิก
เออ อืมมีตีคิ้วบอกตำรวจตำรวจโอ้โหช้าไปแล้วปิยะ การตีคิ้วนี่ปิยะยังงงอยู่ตีคิ้วทำไมมาซื้องวดก่อนก็ไม่เห็นตีคิ้วยิงสักหน่อย ตีคิ้วคือไม่ให้เปิดไงคุณดวงจิตพอแง้มบริเวณ
ค่ะส่งสัญญาณ
บันเกตใช่ไหม
ค่ะ
ออกมาดูปั๊บเรียบร้อยเนี่ยไม่เห็นเพราะตำรวจอยู่บริเวณโดยรอบโดยข้างทางข้างนะครับ เข้าไปตรวจค้นก็ได้ยาบ้ามาอีกหกร้อยสามสิบห้าเม็ดครับท่านผู้ชมครับนี่เลยพร้อมไหม <laughs> รอข้างล่างเนี่ยมันโดดมันกลัวมันจะโดดมันทิ้งทุกอย่างลงมาเลย
ค่ะ
ไม่รอดอ่ะเดี๋ยวขอดูตีคิ้วอีกสักรอบสิ นี่นี่เป็นการปฏิบัติการจับกุมยาเสพติดนะครับของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะตัดมาผมก่อน นี่เลยนะ
อุตส่าห์ส่งสัญญาณบอกแล้ว
เดี๋ยวเอาตรงนั้นเลยนะตรงที่เดินมาปั๊บตำรวจเข้าเดี๋ยวปล่อยภาพบรรยากาศเลย เอาให้เห็นกันแบบแน่ๆ <laughs> มา มันไม่ปากไม่ไปด้วย
มันพูดไปได้ไงตำรวจอยู่ข้างหลัง
ตำรวจตำรวจ มึงจะเปิดได้ตำรวจอยู่นี่เด้อมึงจะเปิดได้ อ่ะไปดูภาพเหตุการณ์การเข้าทำการจับกุมครับ
มาผู้เดียว
ไปมาไป เอาไอ้เหี้ยออกมาทำ
เต็มเต็มเลยนะ ฟงเขาเต็มเต็มเลย
ไอ้นั่นนี่เคาะประตูผมก็เลยไปจึ้งอยู่
โทรศัพท์โทรศัพท์ดู
ลุกมายืนใส่ตลับลุกมาดู มึงก็ว่า
มีไอพร้อมแล้วอุปกรณ์เล่นไอ
โยน โยนอยู่ใส่ตำรวจอยู่ข้างหลัง
หนึ่งสองสาม สิบห้าพี่ สิบห้ากับร้อยเก้า
เงินสองสอง
เงินสองหมื่นสาม
ครับแก ไปหากับมันนั่ง
คดีนี้ยืนแถลง
แกอยู่ไหน
ยืนแถลงไม่มีนั่ง
อ๋อยังอยู่ปาสุกอยู่ฮะ
ลองดูวะ
จุกจิตอยู่นี่จุก
ก็งงเป็นอะไรเนี่ย
ก็ยังรักลูกพี่อยู่ ไม่อยากให้ลูกพี่ถูกจับ
แต่ก็ยังซัดทอดหาเขาก่อนนะ ถึงจะตั้งสติไม่ทัน
มาผู้เดียว อืมแต่ถามมามากับไผมาผู้เดียวบริถามมาตำรวจมาบ่นี่
ก็ตอบถูกแล้ว
เขาบอกว่าอืมอืมอืมโถ จะไปไหนแล้วก็เปิดสิโอ้ยยังวะโอ้ย เออ นี่ นี่จุดจุด จุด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 เอาพอแล้วพอแล้วคุณนกจิตท่านผู้ชมแค่นี้ก็ฮากันทั้ง จังหวัด เดี๋ยวฮากันทั้งประเทศดีไหม
ดูที่ไหนก็ฮาเลยล่ะ
แต่ห้ามเอาเสียงผมพากไปออกนะ
อย่างนี้ก็มี
เดี๋ยวโอ้พากมันอีกแล้ว